สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ลิเดียเล่าตรวจซ้ำพบถุงลมในปอดเป็นแผล หมอตอบไม่ได้หายเมื่อไหร่ หลังจากที่ลิเดีย ศรัณย์รัชต์กับสามีแมทธิวยกครอบครัว พาลูกๆน้องดีแลนและน้องเดมี่ไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง หลังหายป่วยโควิดมา 6 เดือน ซึ่งผลบอกว่าแมทธิวหาย 100% ส่วนลิเดียปอดทำงานแค่ 60% ซึ่งล่าสุดลิเดียก็ได้เปิดใจเรื่องนี้ว่า ตกใจไหมก็นิดนึงนะ เพราะเราเองก็รู้สึกว่าเราแข็งแรงดี แต่ของพี่แมทก็หายแล้ว 100% แต่มันก็ออกมานิดนึงที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ คือเขาบอกว่าถุงลมในปอดอาจจะเป็นแผลอยู่ คุณหมอก็อธิบายให้ฟังง่ายๆ เหมือนตอนเวลาเป็นสิว มันหายแล้วแต่รอยดำรอยแดงอาจจะยังอยู่ ก็อาจจะยังทำงานไม่เต็ม 100% ส่วนอีกนานแค่ไหนจะกลับมา 100% ก็ยังไม่รู้เลย คุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลา ซึ่งหมอก็บอกไม่มีการรักษาต้องให้ร่างกายรักษามันไปเอง ออกกำลังกายเพิ่มก็ไม่ได้ช่วยอะไร ก็ต้องรอให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเอง เรื่องของงานคุณหมอบอกไม่กระทบ เดียก็ไม่รู้สึกว่ามันกระทบอะไร นั่นเองล่ะค่ะ